คืออย่างนี้
หยุด คุณไม่ต้องพูด ฉันรู้ว่าคุณจะพูดอะไร คุณครับ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทำอีก ฉันฟังคำนี้จนเบื่อละ นี่คุณกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะมานี่
อ๋อ โอ๊ย
ส่วนแก กลับไปเลยนะ ไป มานี่เลย น้า น้า
ค่ะคุณซีขา มีอะไรให้รับใช้คะ
เห็นคุณแม็กไหมอะไปไหนแต่เช้า
ไม่เห็นนะคะคุณซีขา
อ๋อ ฉันรู้แล้ว สงสัยออกไปทำงานแต่เช้า แกตื่นสายไง ก็เลยไม่เห็น สามีฉันนี่ขยันจังเลย
ไม่นะคะคุณซีขา เมื่อคืนคุณผู้ชายไม่ได้กลับบ้านนะคะ
อะไรนะ ไม่ได้กลับบ้าน
ค่ะจริงๆนะคะ เมื่อคืนอ่ะดิฉันนั่งรอล็อกประตูจนเผลอหลับไปเลยไม่เห็นคุณผู้ชายจริงๆนะคะ ไม่เห็นเลยนะคะ
อืม แม็ก
ที่รักผมกลับมาแล้ว นี่ผมซื้อกระเป๋ามาฝากคุณด้วยนะ ผมเห็นว่ามันเหมาะกับคุณมากเลยอ่ะ ผมก็เลยไปหาซื้อมาให้ ผมหวังว่าคุณจะชอบนะ ลองเปิดดูสิ
แม่คะ กระเป๋าใบเนี้ยฉันมีแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ใช้2ใบก็ได้ ว่าแต่เมื่อคืนคุณไปนอนไหนมาคะ
เมื่อคืนผมไปนอนคอนโดมา ผมคุยงานกับลูกค้าดึกมากเลยอ่ะ ผมก็เลยนอนที่นั่น เนี่ย เดี๋ยวต้องประชุมกับลูกค้าอีก งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
ค่ะ
ถ่ายรูปกันไหมคะ สวยไหมเนี่ย
สวย
ลองชิมเค้กไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาป้อนให้ อ้าม
เป็นแบบที่คิดไว้ไม่มีผิด
เป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
งั้นก็ต้องกินเยอะๆนะ อ้าม
อร่อยมากไหม
เอ้ย คุณมาได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องถามหรอกว่าฉันมาได้ยังไง และแม่เนี่ยเป็นใคร
แม็กคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอคะ
เป็นใครอะเหรอ ฉันก็เป็นเมียของแม็กไง นี่คุณทำแบบนี้ได้ไงอะ คุณนอกใจฉันอีกแล้วนะ
คุณมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคืออย่างนี้
หยุด คุณไม่ต้องพูด ฉันรู้ว่าคุณจะพูดอะไร ซีครับ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทำอีก ฉันฟังคำนี้จนเบื่อละ นี่คุณกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะมานี่
อ๋อ
โอ้ส่วนแก กลับไปเลยนะ ไป มานี่เลย
อ๋อ คุณเดี๋ยวก่อนคุณ ใจเย็นก่อนนะคุณคุณช่วยฟังผมก่อนได้ไหมอ่ะ นั่นมันก็แค่ลูกค้าเองอ่ะ
เหรอ ลูกค้าเหรอ ลูกค้าอะไรป้อนขนมกันซะขนาดนั้นน่ะ นี่คุณคิดว่าฉันโง่หรือไงฮะ
ผมก็ต้องเอาอกเอาใจเขาหน่อยอ่ะคุณเดี๋ยวเขาไม่ซื้อขายกับผมนะ
ได้ ถ้าคุณจะทำแบบนั้นน่ะ ต่อไปอ่ะ ฉันจะเอาอกเอาใจลูกค้าผู้ชาย แบบที่คุณทำบ้าง
ไม่เอานะคุณ เออ งั้นเอางี้ดีไหมต่อไปอ่ะผมจะไม่ทำแบบนี้อีก นะคุณ นะ นะคุณ
ก็ได้ แต่คุณต้องสัญญากับฉันก่อนนะ ว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกอ่ะ
ได้ผมสัญญา
อืม
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
ยินดีเช่นกันนะครับ
วันนี้คุณว่างไหมคะ พอดีฉันอยากชวนคุณไปทานข้าว
งั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอสักแป๊บนะครับเดี๋ยวผมขอไปรับสายก่อน
ค่ะ
วันนี้ผมติดประชุมกับลูกค้าอยู่อ่ะ คุณทานก่อนเลยนะ
ถ้าคุณไม่สะดวก ไม่เป็นไรนะคะ
อ่า ผมว่างพอดีเลยครับ
งั้นถ้าเราทานข้าวเสร็จ เราไปดื่มกันสักหน่อยไหม
ครับ
แม่คะ มานั่งตรงนี้เลยค่ะ แม่คะ คุณจำได้ไหมคะ วันนี้วันอะไร
อืม วันอะไรเหรอ ผมจำไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยคุณจะทำงานหนักเกินไป คุณก็เลยจำไม่ได้ วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรา5 ปีแล้วนะคะแม็ก นี่ค่ะ สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะคะ
เฮ้ย คุณรู้ได้ไงอ่ะว่าผมอยากได้อ่ะ
ฉันเห็นคุณดูมาตั้งนานแล้วอะค่ะ ฉันก็เลยไปหาซื้อมาให้ คุณชอบไหมคะ
ชอบครับ
แม่คะ คุณจำได้ไหม ที่เราเคยสัญญากันไว้ แม็ก สุขสันต์วันครบรอบแต่งงาน3 ปีของเรานะ ขอให้กิจการของคุณรุ่งเรือง แล้วก็มีลูกค้าเยอะ
ขอบคุณมากนะซี ตั้งแต่คุณแต่งงานและย้ายมาอยู่กับผมอะ ชีวิตคุณก็ต้องลำบาก ผมไม่รู้เลยว่า ต่อไปนี้อะ ผมจะทำให้คุณสบายเหมือนผู้หญิงคนอื่นได้ไหม
ๆคิดมากนะแม็ก ไม่เป็นไรเลย เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราช่วยกันทำงานนะ อีกหน่อย เราก็จะรวยขึ้น ฉันไม่ขออะไรมากหรอก ขอแค่คุณน่ะซื่อสัตย์กับฉัน และก็รักฉันแค่คนเดียว คุณสัญญาได้ไหม
ครับ ผมสัญญา ว่าผมจะรักคุณแค่คนเดียว จำได้สิ ผมไม่เคยลืมสัญญาที่เคยให้ไว้กับคุณนะ ว่าจะรักคุณแค่คนเดียวอ่ะ
ฉันก็ไม่ลืมเหมือนกันค่ะ ว่าจะรักและก็ซื่อสัตย์กับคุณแค่คนเดียว มาค่ะ มาทานเค้กกัน เนี่ย ของชอบคุณเลยนะ ค่ะ นี่
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวคุณลองชิมอันนี้ดู ใครโทรมาคะ
พอดีลูกค้าโทรมาคุณ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปรับก่อนนะ คุณ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้อะว่าวันนี้ผมมีประชุมกับลูกค้า งั้นผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะ วันนี้มีประชุมด้วยเหรอ
ทำไมไม่รับสายเนี่ย อยากจะลองดีกับฉันใช่ไหม ได้ ฉันส่งรูปเนี้ยให้เมียแกดู แม็ก
อ้าวคุณ นี่คุณเป็นอะไรอ่ะ ทำไมทำสีหน้าแบบนี้
นี่มันคืออะไร คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะไหนคุณบอกว่าคุณรักฉันคนเดียว จะมีฉันแค่คนเดียวไง
คุณ คือ
แม่คะ ฉันคิดถึงคุณจังเลยค่ะ
นี่คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
นี่แกใช่ไหม ที่เป็นคนส่งรูปบ้าๆพวกนี้มาให้ฉันอะ
ใช่ ฉันเป็นเมียอีกคนของแม็กไง
นี่คุณ เรื่องของเรามันจบไปนานแล้วนะ
คุณคิดว่าเรื่องของเรามันจะจบไม่ง่ายงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่กะหรี่นะที่คุณจะมานอนกับฉันเมื่อไหร่ก็ได้อะ อยากจบใช่ไหมงั้นก็จ่ายมา10 ล้าน
ผมไม่จ่าย
ไม่จ่ายใช่ไหม งั้นคุณเตรียมดูภาพหลุดพวกนี้ได้เลย
ผู้หญิงหน้าด้านและยังอายแบบเธอ บอกว่าตัวเองไม่ใช่กะหรี่ แต่มันเรียกร้องมาจากผัวฉันเนี่ยนะ ยิ่งกว่ากะหรี่อีก ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ว่าผัวฉันอะ หลุมตัวไปนอนกับผู้หญิงเธอได้ยังไง ดอกทอง
แล้วแกล่ะดีนักเหรอ ถ้าแกเป็นเมียที่ดีนะผู้ชายมากๆคนเนี้ยมันคงไม่มานอนกับฉันหรอก อีกอย่างนะ ฉันได้ทั้งบ้านทั้งรถ
ซี อย่าไปฟังมันนะ
10 ล้านที่แกต้องการ ได้ไปแล้วอ่ะลบรูปพวกนั้นออกให้หมดด้วย
แกนี่โชคดีเนาะที่ได้เมียที่ดี ถ้าแกเป็นผัวฉันนะแกจะไม่ได้เงินจากฉันสักบาทเลย
ผู้หญิงแบบเธออ่ะ มันไม่เข้าใจหรอกว่าความรักอ่ะ มันมีค่าแค่ไหน การให้อภัยคนที่เรารักอ่ะ และยอมทุกอย่างอ่ะมันเป็นยังไง ถึงผัวฉันมันจะเลว จะนอกใจฉันไม่รู้สักกี่ครั้ง แต่ฉันก็รักเขาแค่คนเดียว ต่อให้ต้องกลับไปจนอีกครั้ง ฉันก็ยอม
ซี ผมขอโทษ
แม็ก นอกจากคุณจะนอกใจฉันแล้วอ่ะ คุณยังผิดสัญญากับฉันอีก คุณทำให้ฉันน่ะเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่รักฉันน่ะคุณก็บอกฉันตรงสิ คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ฉันเจ็บ พอแล้ว ไม่เอาแล้ว
ซี ผมขอโอกาสนะ
ไม่ เราเลิกกัน
ไม่ ผมไม่เลิก นะซี
ฟังนะ ผู้ชายที่ใส่แบบคุณน่ะ ไม่เหมาะกับใครหรอก มักมาก ฉันจะไม่ทนกับคุณอีก ฉันไม่ใช่ของตาย ปล่อยฉัน
ซี
ปล่อยฉัน
ซี
ปล่อย
ซี
อ้ายโชคดีนะคะแม็ก